ตลาดนัดมะพร้าว หรือภาษามลายูนิยมเรียกกันว่านัดพังยอ เป็นตลาดนัดสินค้ามือสองที่ตั้งอยู่ในชุมชนสามัคคี แถวแถววัดยะลาธรรมาราม ใกล้กับสถานีรถไฟใจกลางเมืองยะลา แต่เดิมนั้นพ่อค้าแม่ค้าจะขายของบริเวณใต้ต้นมะพร้าว จึงเป็นที่มาของชื่อตลาดนัดมะพร้าวจนถึงปัจจุบัน จากสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปบริเวณพื้นที่ดังกล่าวกลายเป็นห้องแถวขณะที่บางร้านยังนิยมขายของใต้ต้นไม้ และบริเวณริมถนน ฝนตกหรือแดดออกก็มาเลือกซื้อของได้ทุกวัน เช่นเดียวกับทุกๆวันเสาร์จะมีลูกค้าเดินซื้อ สินค้าอย่างคึกคัก เนื่องจากตลาดนัดแห่งนี้เป็น สินค้ามือสองคุณภาพดี ราคาถูกตั้งแต่หลักสิบถึงหลักพันบาท อีกทั้งยังเป็นศูนย์รวมตลาดนัดสินค้ามือสองที่ใหญ่ที่สุดใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีสินค้าให้เลือกซื้อทั้งกระเป๋า เสื้อผ้า รองเท้า ของเล่นเด็ก ของใช้ในครัวเรือน อาหารเครื่องดื่มและอื่น ๆ โดยพ่อค้าแม่ค้าจะนำสินค้ามาขายจากทั้ง 3 จังหวัด ได้แก่ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส ที่นี่จึงเป็นที่นิยมของประชาชนในพื้นที่ชายแดนใต้เป็นอย่างมาก และตอบโจทย์ลูกค้าได้ทุกรูปแบบและทุกช่วงวัยจริง ๆ ตลาดนัดมะพร้าวจะมีการเปิดให้บริการทุกวันอังคาร วันพฤหัสบดี และวันเสาร์ของสัปดาห์ ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา แต่หากฝนตกก็จะเก็บสินค้ากันก่อนกำหนด ส่วนวันที่เปิดกระสอบใหม่จะเป็นวันเสาร์กับวันอังคาร และสินค้าที่เหลือจากลูกค้าที่ได้เลือกซื้อสินค้าจะเก็บตกมาขายในวันพฤหัสบดี เพื่อให้ลูกค้าที่พลาดเดินช็อปสินค้าในวันที่เปิดกระสอบนั้นได้มาเลือกซื้อสินค้าในวันพฤหัสบดี เนื่องจาก 2 วันที่ได้กล่าวมาข้างต้นนี้ จะมีลูกค้าในพื้นที่และต่างพื้นที่มาเลือกซื้อสินค้าเป็นจำนวนมาก
แต่ก่อนเนี่ย ตลาดนัดก็มีแค่ตรงนั้นนึกออกไหมคะมีฝั่งเดียวซอยมูฮัมหมัดนะมีซอยมูฮัมหมัด
ครับผม
นะตอนนี้ก็ขยายมาเข้ามาในเขตรถไฟนี้ สัมปทานนี่ก็คือรถไฟกับชุมชนถูกไหมเสาเนี่ย
อ๋อ
เต็มก็คือทุกคนจะมาขายทั้งพ่อค้านะปัตตานียะลามาหมดส่วนมากก็รู้สึกว่าจะมาจากปัตตานีมากที่สุด
อ๋อ
นะ
อ๋อแล้ว
ยะลาอาจจะน้อยหน่อยนะคะ
อ๋อ
แต่เนี่ยปัตตานีมากที่สุดบางปูปัตตานีมากที่สุดแล้ววันเสาร์เป็นการเปิดกระสอบ ใหญ่ นัดใหญ่ของวันของที่นี่คือนัดใหญ่วันเสาร์
นัดใหญ่
รองลงมาก็คือวันอังคาร รองลงมาก็คือพฤหัส
อ๋อครับผม
นะคะ จะเป็นโซนเราจะเป็นโซนก็คือโซนด้านบนเนี่ย จะเป็นของมือสองเยอะมากทั้งเครื่องไฟฟ้าทุกอย่างหาได้ด้านบนแต่ด้านล่างเป็นเสื้อผ้าอย่างเดียว
อ๋อมีน้อย
มีน้อย แล้วโซนที่เสื้อผ้าแฟชั่นหน่อยก็คือตรงกลางซอยมูฮัมหมัด
อ๋อ
นั่นคือเป็นสินค้าแบรนด์หน่อยอะไรหน่อยอะไรอันนี้ก็คือคละกัน แล้วมือสองบางทีถ้าคุณมาเจอคุณก็ได้ของมือหนึ่งไม่เป็นมือสอง
อ๋อ
นะอาจจะเป็นของดีที่สุดมือหนึ่งเกรด
อ๋อ
A
อ๋อ
มือสองเกรด A อย่างนี้
แล้วถ้าเกิดอยากได้ของดีนี่แนะนำมากี่โมงถึงกี่โมงอะครับ
ก็ร้านตลาดเปิดนะคะตั้งแต่6 โมงเช้าของทุกวันปิดบ่าย
อ๋อ
2บ่าย 3
อ๋อ
ตลอดทุก ทุกเช้าเขาจะมาแล้ว6 โมง6 โมง6 โมงของเจ้าบางเจ้าก็มา6 โมงสูงสุด6 โมงเช้า
อ๋อ
เก็บสุดก็คือบ่าย 2ไม่เกินบ่าย 3
อ๋อครับผม
ก็จบไปแล้วสำหรับการพาทัวร์ตลาดนัดสวนมะพร้าวในครั้งนี้ และในสุดท้ายนี้ อย่าลืมท่องเที่ยวกันอย่างระมัดระวังโดยมีการเว้นระยะห่างทางสังคมหรือ Social Distancing สวมหน้ากากอนามัยตลอดระยะเวลาในการเที่ยวตลาดนัดสวนมะพร้าว เพื่อเป็นการรับผิดชอบต่อตนเองและส่วนรวมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ